สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PikPuRi วี ทู วันนี้เรามาเล่นเกม Harvest Town กันนะคะ นี่เราเลเวลถึงยี่สิบสองแล้ว ตอนนี้สะพานก็เปิดใหม่แล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม
บอรอด เอ้า
ใครดูแล้วใครดูของเราแล้วชอบถูกใจยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะ และอย่าลืมคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนมันต้องตกใจเสียงแหวนเห็นสุขภาพบ้านเราเลย กันค่ะ
เอาหัว
แล้วแสงยามยามยามสายจะบอกว่ายามเช้าก็ไม่น่าใช่ว่าสิบเอ็ดโมงแล้ว พูดคันจมูก
พ่อก็นั่งอยู่นั่น พ่อจ๋า ปังโมปันปันเม
แตงโม อืม เราไปทำในสะพานที่มันเปิดใหม่
ดูการ์ตูนเหรอพ่อหืม อะไรอ่ะ
แตงมา
ดูเที่ยวเหรอ
ได้แก้ว
ดูเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งไม่ได้ไม่สวย ไม่สวยดูดิเอาก่อน
ติดติดติด อ๋อ มันถูกน่าจะบอกว่าหินใหญ่
ไปไหนอ่ะ
เพลง
ในโต๊ะมานั่ง
ทำพร้อมกัน
ในโต๊ะมานั่ง
แต่คนคนไม่เหมือนกันเอ้ยไม่ใช่คนแต่คนไม่
หกหมดแล้วน่ะ โอ้ ไม่มีความเรียบร้อยเลยเขามาเอ้ย
มีฮอ ฮะ
เอาหยิบให้พ่อไป เมา
ฮะ
หยิบตังค์ให้พ่อไปสิ ไม่มึงไปไหนอะน่ะ
ไปไหน
หยิบตังค์ให้พ่อไง
ไปเนี่ย
โอ้
สวยเปล่า
อะไรวางไว้ไหนอะ
เนี่ย
เอาก็หยิบไปสิ เออ
เนี่ย
ร้อนว่ะ
นั่งดูสิ เออ นั่งดูก่อน
อืม
อือ เดี๋ยวจะโซนว่ะ
สิบสี่สิบ หกสิบ
ฮะ
ห้าสิบโอ้โหเลเวล
ของใคร ของเมา
ชาติหน้ารอไปก่อน ไป
เออ เนี่ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอทำงานละ
เอาเอ้ยไม่เอามาเอามา มากินกันก่อนไหม ฮะ
จับจับจับ
ไม่
จับ
เดี๋ยวว่างไว้ว่างไว้สิ
จับ
เอา
ไม่หิวเหรอ
นี่ด้วย
อ้าวนั่งโต๊ะกินเหรอเอ้า
กะ กะไม่ใช่
มาเนี่ย เออมานั่งโต๊ะกินเออ ว่านั่งกินเป็นโต๊ะง่ายกว่าไหม
เหมือนชีวิตจริงไงก็ไม่รู้
เออ
เออ
ตั้งโง่ว่ะ
มันคาดผมไปไหนคะเมา
นี่ด้วย
ดูผมเนี่ยเอาเอาเอา
เรื่องกล้วยกล้วย พ่อค่ะครับ ยายชูนิ้วกลาง ชูใส่พ่อมีการยิ้มด้วยนะแม่ พ่อตัง อืม
ผมบอกอร่อย
แม่วันนี้กินขนมปังป่ะ กินดึกๆก่อน กินเที่ยงเที่ยง แล้วแต่ อืมอร่อย
อ้าวเสียงบัก
ยุ่ง
โอเค
เอา อร่อย
หรือบางทีเสียงก็หายบางทีเสียงก็มาอะไรมันวะเกม
อืม เราลบกันลบกัน ลุยกันไป
เอาไปไหนอะ
เขาตั้งดูการ์ตูนไม่ได้
เอาเอาบังบังหมดเลยเอาไปนั่งตรงนู้นสิจะนั่งยังไงล่ะแม่เนี่ยเอา
เอาลบ เอาลงก่อนสิ
โอ้ แต่ละคน
อ๋อ
นี่ เซ็ต นี่
โอเค
นี่เขาต่างที่มีของขวัญกินเปล่า
สูตรรู้เหรอ เอาสร้อยเอาสร้อยมา เอาสร้อยนี่มา สร้อยเส้นนั้นน่ะ
ลูกมันกินข้าวอยู่พี่เล็กนี่ก็โอ้ เอาหลบสิเฮ้ยจะนั่งมั่งอุตส่าห์ออกมากลางยึดไปเฉยเลย ทุเล่ ไม่น่ารัก
อืมหกหกหก เอ้ยกุ้งหนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลวงลวง
ร้อนเหรอก็ตัง
กุ้งมันเดินได้
ฮะ ร้อนเหรอ
มันดูได้ นี่
คงเดินได้แล้วก็ตัง
เอา
แปลงหรอกเดี๋ยวไปหาหมอไปแปลง ฟันอยู่แถวนี้มั้ง กินให้เสร็จก่อนนี่แตงโมแตงโมกินให้เสร็จก่อน
ก็
อืมเล่นตังถูก
ลา
ตังคะแนน
ลา
เดี๋ยวมาเสร็จแล้วมาแล้วเสร็จแล้วมาแล้วสามชิ้นติดฟิล์มเล่นท้าย ทำให้เสร็จ
เอ๊ะวันนี้พ่อบอกจะไปโหลด
พ่อบอกตอนไหน
วันนี้ ตอนตอนที่หนูลงไปหนูเดินไป
ไม่ได้เหรอ
ตอนที่หนูกลับมา เดินไปหาพ่อเจอพ่อพ่อตอนที่ไปอ่ะไม่เจอพ่อ
พ่อบอกว่าอะไร
พ่อบอกว่าวันนี้ไปโลตัสไหมหนูบอกไปพ่อบอกว่าอยากไปไหมพ่อบอกว่าถ้าเกิดพ่อทำงานเสร็จอะอยากไปไหมหนูบอกอยากไป พ่อก็บอกถ้าเกิดพ่อทำงานเสร็จอะพ่อพาพ่อพาไปเดินเล่น
ก็รอห้องงานแฟดเก้าไงเพราะว่าแฟดเก้างานเงินไงไม่ได้
เอ้ย เนาะ
อืม
ไม่กินมานี่ยายกินเอง
อร่อยไหมป้าตัง
โชะโชะโชะ
โอ้
ใส่หน้ากากสองชั้นเนี่ย
พลังเยอะกว่านี่
งาม
งาน
ปัน เอา ไม่ชอบ
อันนี้แหละสองแผ่นแม่ยังเดินขึ้นบันไดได้เลยใส่สองแผ่น
เปรี้ยวอ่ะ อืมเหลือ เขาบอกถ้าเกิดไม่อยากใส่ไอ้
ใส่อันนี้สองแผ่นหายใจโล่ง
ดับเบิลคิวใช่ไหมไปใส่หน้ากากสองชั้น
ถ้าฉีดดำไปซักผ้าหายใจไม่ออกหรอก
หายใจไม่ออก
ตาย
ใส่สองชิ้นไม่ได้ดามเลยใส่สองชิ้นเห็นก็เหรอไป
ลาโลกได้เลยเพราะหายใจไม่ออกตาย ใช่ไหมทุกคน
ไม่ตายหรอกตายหน้ากาก
หายใจออกสองแผ่นหาย
มูกล่องโคตรยาว แล้วแม่ไม่ได้ตายหรอกตายหน้ากาก น้าตังเนอะ เออ
ครับครับวันนี้มันต้องทำอะไรกันอะตอบทั้งวันทั้งวันจริงๆตัดตั้งแต่เช้ายันเที่ยงก็ยังไม่หมด เออ โอ้ยอุ้ย
อืมอร่อยมากเลยแม่ อืม นะ เดี๋ยว โอ้ลูกเต่าโคตรใหญ่ อืม นะ เอาไปเถอะ เอาพี่ป้อน อืมอืม
น่ามีกฎอัตโนมัตินะขี้เกียจกดมากเลยตอนนี้ กินข้าวกัน วันนี้เรากินข้าวผัด <gasps> ข้าวผัด
เขาผัดมะนาว
หา เคียวเคียว <laughs> เออ มาไม่ว่าหนูลืมอะไรมานะ
นี่ไงน้ำ
น้ำ ในน้ำนี่มีไม่เป็นไร เนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนอนเดี๋ยวเรามาใหม่นะ บ๊ายบาย ใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บุจุ๊บ